ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก อ่ะ
ยักษ์
ตั้งสติก่อนนะ ตั้งสติ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
มาใครพูดผิดโดนจี
ไม่เอาไม่
พ่อไม่จีก็ได้พ่อไม่จี น้องไบรท์เล่นอะไรลูก
น้องไว้ เล่นอะไรอ่ะ
ฮะ
ฮะ
เล่นอะไรอยู่
เล่นอะไรอยู่
พ่อถามหนูว่า
พ่อถามหนูว่า
หนูพูดตามพ่อทำไม
หนูพูดตามพ่อทำไม
ไหนแม่เล่นใครเหรอ
ไหนมาเล่นใครอ่ะ
ไป
น้องไบ
นะ พูดตามพ่ออีก
พูดตามพ่ออีก
พูดตามอีกปะเนี่ย
บายพูดตามอีกว่าเนี่ย
ได้
ได้
เจอของยากแน่
เดินขายาวแก
ทหารแบกปืนเบิกปูนไปโบกตึก
ทหารแบกปืนโบกปืนไปโบกตึก
พ่อยังพูดให้ถูกก่อน
นี่ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกอ่ะ
ทหารถือปืนแบกปืนไป
ทหารถือปืน
ทหารถือปืน
แบกปูน
แบกปูน
ไปโบกตึก
ไปโบกตึก อืม
มีอีกคำหนึ่ง
อีกคำหนึ่ง
กินมันติดเหงือก
กินมันติดเหงือก
กินเผือกติดฟัน
กินเผือกติดฟัน
กินทั้งมันกินทั้งเผือก
กินทั้งมันกินทั้งเผือก
ติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
ติดทั้งเหงือกติดติดทั้งฟัน
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวพ่อจะพูดเร็วๆนะ
แล้วก็จะ
ไบร์ทพูดตามพ่อนะ
ไปพูดตามพ่อนะ
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
เหงือกกินทัน ทั้งเหงือกกินทัน
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
คุณอุ่งตึงต้มนึ่ง
นี่ดูพ่อ หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
แต่งตั้ง
บอยพูดตามพ่อไม่ได้แล้ว
ไม่ว่าจะพ่อไม่ได้แล้ว
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
คุณอุ้งตึงต้องนึ่ม
มีอีกคำหนึ่ง ดูดีว่าไบร์ทจะพูดได้ไหม หมึกหกเลอะมุ้งหมด
มึงหกเลอะมึงหมด
เฮ้ยไบร์ทพูดได้อะหมึกหกเลอะมุ้งหมด
หมึกหกเลอะหมูหมด
เฮ้ยเก่งอะ
เก่งอ่ะ
หมึกหกเลอะมุ้งหมด
หมึกหกเลอะมุ้งหมด
โอ้ยไบร์ทเก่งอะไบร์ทพูดคำนี้ได้อะ
ใบเก่งอ่ะใบพูดตาใบพูดคำนี้ได้อ่ะ
ไอ้คำหนึ่ง
ไอ้คำหนึ่ง
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ ไล่ยักษ์เล็ก
<laughs> ยักษ์อะไร
ยักษ์ไหล
ยักษ์อะไรนี่
ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ไหล
ยักษ์ใหญ่
ไม่ใช่ยักษ์ไหล นี่ไปดูพ่อ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก อ่ะ
ยักษ์
ตั้งสติก่อนนะ ตั้งสติ ตั้งสติ นี่ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ ใหญ่ ไล่ยักษ์ เล็ก
โอ้โหอ้าวอาจารย์นี้เอาเร็วๆนะ
ไม่เอา
นี่ดูพ่อก่อน ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
มาใครพูดผิดโดนจี
ไม่เอาไม่
อ่ะพ่อไม่จีพ่อไม่จีมา มางั้นพ่อเปลี่ยนคำโอ้ไม่เป็นไรหรอกพ่อไม่จีก็ได้พ่อไม่จี พ่อไม่จี อะไรนะอะไรนะ โอเคงั้นเอาเป็น เอาเป็นเอาคำง่ายไหม คำง่าย คำง่ายก็คือว่ากินข้าว
กินข้าว
เฮ้ยไม่พูดได้ หิวข้าว
หิวข้าว
อุ้ยไม่พูดได้ เอ่อหิวขนม
หิวขนม
เช้าฟาด
เช้าฟาด
ผัดฟัก
ผัดฟัก
เย็นฟาด
เย็นฟาด
ฟักผัด
ฟักผัด
เช้าฟาดฝัดพักเย็นฟาดฟักผัด ยักษ์ไหลเอ้ย ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กไบร์ทบอกยักษ์ไหล มาบิงนี่บิงพูดเก่งมาบิงมาหาพ่อ
ใหญ่ ไล่ยักษ์ เล็ก
นี่คอยดูบิงนะ บิงอ่ะเป็นเด็กที่พูดภาษาไทยเก่งมากตั้งแต่เกิดอ่ะ บิงพูดตามพ่อหิวข้าว นี่เห็นไหมเห็นไหม <laughs> นี่เดี๋ยวบิงพูดอีกทีหนึ่ง หิวขนมนี่เห็นไหมเห็นไหม <laughs> บิงพูดได้ไม่ได้ยินเหรอเฮ้ยเพื่อนๆไม่ได้ยินน่ะน้องไบร์ทน้องไบร์ทน้องไบร์ทเลิกพูดตามพ่อยัง
โอเค
เลิกแล้วคราวหลังอ่ะอย่าพูดตามพ่ออีกนะ
นะ เอาแต่ไม่ได้
นี่น้องไบร์ทคราวหลังอย่าพูดตามผู้ใหญ่รู้ไหม โอเคสำหรับคลิปนี้ช่อง Blink Bright YouTube ก็ขอลาไปก่อนนะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจ
เล่นเล่นนะคะ
ให้ช่องน้องบิงน้องไบร์ทด้วยนะบ๊ายบาย
อันนี้เล่นเล่นนะคะไม่ใช่เรื่องจริง
ใช่เราถ่ายเล่นๆนะคะ
กดกระดิ่งด้วย
ยูฮู
<laughs>
Oh no!